เพื่อนๆมาดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันกับแม่เล็กนะคะ ทุกคนสวยมาก มาทำข้าวจี่กันนะคะ <laughs> ข้าวจี่ใส่เตาแก๊ส <laughs> อยากกิน วันนี้อากาศเย็นนะคะ วันนี้อากาศหนาว ไม่หนาว อากาศเย็นๆสบายๆ นี่เราจะมาจี่ข้าวกัน อยากกิน แถวนี้แถวนครชัยศรีไม่มีขาย หรือว่ามีแม่เล็กไม่รู้ ถ้าไม่ได้ไปอุบลก็ไม่ได้กิน กินพอให้หายอยาก <laughs> ไม่รู้เขาจีกันยังไง อยากกิน กินข้าวจี่กัน อะไรที่อร่อยอะ แม่เล็กชอบกิน แต่ก่อนแม่ที่ อุบลทำให้กินบ่อยๆ ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว คิดถึงแม่ก็กินข้าว กินข้าวกับเกลือ กินข้าวกับเกลือแล้วคิดถึงแม่แต่ก่อน แม่เวลาแม่นึ่งข้าวเหนียว เสร็จแม่จะต้องใส่เกลือให้กินตอนเช้าๆ อร่อยนะคะ ข้าวร้อนๆกับเกลือ กินแล้ว กินพอให้หายอยาก <laughs> ได้ทักทายเพื่อนๆตอนเช้าด้วยนะคะ ทักทายกับเพื่อนๆตอนเช้าคิดถึงค่ะ แม่เล็กไปตอบคอมเมนต์อะไรไปอ่านช้าก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ รักทุกคนนะคะ แต่ว่าแม่เล็ก ทำงานดึกค่ะ บางทีก็ พอทุบดึก ว่างแล้วแม่เล็กก็จะรีบไปตอบเลย เพื่อนๆรอหน่อยนะคะ คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่เล็ก ไปขอบคุณเองนะคะ เดี๋ยวแม่เล็กจะกลับไปเยี่ยมเยียนทุกคนนะคะ นี่ไงคะ หอมแล้ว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 ค่ะหอมแล้วค่ะ น่าทานอยู่แล้วค่ะร้อน เพื่อนๆทานข้าวจี่ด้วยกันนะคะ หอม ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้ใช้แก๊สเตาแก๊สแก๊สเล็กขึ้น หอมนะคะ นี่ค่ะหอมน่าทานมากเลยอร่อยอร่อยเหลืองหอมหอม ก็ติดเอาไหม พอดีกินไม่เป็น ไม่ค่อยไม่ชอบกิน ไม่ได้ชอบกิน ร้อนร้อน ร้อนร้อน อร่อย อร่อยอร่อย อากาศเย็นแป๊บเดียวเย็นแล้ว แป๊บเดียวก็ ร้อนอยู่ กาแฟ กาแฟกับข้าวจี่ อร่อย แม่เล็กก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามรับชมแม่เล็กนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เล็กขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงโชคดีทุกคนนะคะ ทำอะไรก็ให้สำเร็จสำเร็จ ตบท้ายด้วยสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ลูกสวยๆตบท้ายสตรอเบอรี่ อยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง คลิปนี้แม่เล็กก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ